OPPO Find X3 Lite เผยข้อมูลล่าสุดมาพร้อมกับจอโค้ง AMOLED 90Hz ชิปเซ็ต Snapdragon 765G และ 750G กล้องหลัง 4 ตัว 64 ล้านพิกเซล วิธีเปิดใช้งาน 5G ของ dtac บนคลื่น 700 MHz พร้อมเช็ครายชื่อโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์ที่รองรับบนพื้นที่และเช็คพื้นที่ที่ให้บริการ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารทางไอทีกันเป็นประจำทุกวันครับ ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ข่าวแรกที่เราจะมาอัปเดตครับเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Oppo รุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวในอนาคตนี้ นอกเหนือจากโทรศัพท์มือถือ OPPO Find X3 X3 Pro แล้ว จะมีหนึ่งรุ่นครับนั่นคือ X3 Lite และล่าสุดก็ได้มีภาพ render แบบชัดๆของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นดังกล่าวหลุดออกมาให้เราได้รับชมกันเป็นที่เรียบร้อยครับภาพดังกล่าวถูกเปิดเผยจากสื่อในต่างประเทศนะครับซึ่งได้รับข้อมูลมาจาก Exclusive แหล่งข่าวหนึ่งที่ได้มาจาก Oppo อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรุ่นของ Find X3 Lite แม้จะเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นเล็ก แต่มาพร้อมกับจุดเด่นด้านของหน้าจอการแสดงผลนะครับที่โค้งเหมือนกับโทรศัพท์มือถือเรือธงสุดพรีเมียม พร้อมกับกล้องหลัง 4 ตัวที่ถูกจัดเรียงบนกรอบโมดูลกล้องสี่เหลี่ยม ชิดมุมซ้ายด้านบนของหน้าจอ พร้อมกับคำกำกับว่า AI Quad Camera ซึ่งเป็นการสื่อถึงการนำเอาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์มาใช้บนโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ด้วยทำให้การถ่ายภาพได้ภาพที่สวยมากยิ่งขึ้น ในส่วนของสเปค มีรายงานว่า OPPO Find X3 Lite หรือ X3 Neo อาจจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 765G และรองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย 5G หรืออาจจะมีการปรับไปใช้ชิปเซตตัวใหม่อย่าง Snapdragon 750G พร้อมกับกล้องหลังความละเอียดสูงที่ 64 ล้านพิกเซล และหน้าจอแสดงผล AMOLED ที่รองรับค่า refresh rate ระดับ 90 Hz โดยในเบื้องต้นคาดการณ์ว่า OPPO Find X3 Lite จะเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งก็อีกไม่นานนี้นะครับก็ใกล้เปิดตัวแล้ว ไว้เปิดตัวเมื่อไหร่เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับสำหรับผู้ใช้งาน dtac นะครับและต้องการใช้เครือข่าย 5G ด้วย ในที่สุด dtac ก็เปิดคลื่นความถี่ 5G ให้เราได้ใช้งานกันแล้วนะครับ หลังจากที่ได้ชำระค่าใบอนุญาตคลื่นความถี่ 700 MHz เป็นเจ้าแรกในเดือนธันวาคมช่วงปลายปีที่ผ่านมา โดยล่าสุด dtac เองก็ได้สร้างเสาสัญญาณที่รองรับเครือข่าย 5G นี้เอาไว้แล้วนะครับมากกว่า 2,400 สถานี ซึ่งในตอนนี้ใครที่ใช้ซิม dtac และโทรศัพท์มือถือที่รองรับอยู่ ก็ลองกดรหัสดูได้นะครับ เพื่อที่จะเช็คสัญญาณ 5G ว่าเราจะใช้งานได้ไหมนะครับ วิธีการเปิดใช้งาน 5G บนเครือข่าย dtac ต้องใช้โทรศัพท์มือถือที่รองรับคลื่นความถี่ 700 MHz ซึ่งจะเป็นแบบ FDD หรือแบนด์ 28 N28 นะครับ จากนั้นกดรหัสดอกจัน 555 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ เพื่อขอเปิดสัญญาณ รอ SMS ตอบกลับเพื่อยืนยันครับ จากรูปในข้างต้นนะครับ ถ้า dtac เนี่ยได้ลองกดรหัสจากข้อมูลบนโทรศัพท์มือถือแล้ว แล้วเขาไม่รองรับ 5G นะครับ ผลที่ออกมาก็คือจะเป็นการบอกว่าตอนนี้เนี่ยเครื่องคุณอาจจะไม่รองรับ 5G นะ แต่คุณสามารถใช้งาน 5G ได้ในเรื่องของซิมนั้นอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกนะครับ พื้นที่การให้บริการในเบื้องต้นของ 5G คลื่นความถี่ 700 เมกะเฮิรตซ์นั้น น่าจะอยู่ในช่วง 6 จังหวัดครับ ได้แก่กรุงเทพ เชียงใหม่ ขอนแก่น นครศรีธรรมราช ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี โดยจะทยอยขยายเสาสัญญาณไปเรื่อยๆนะครับ จนครอบคลุมทั่วประเทศ และสามารถตรวจสอบพื้นที่การใช้งานได้ ผ่านทางเว็บไซต์ ซึ่งเราจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับโทรศัพท์มือถือรุ่นที่รองรับเครือข่าย 5G ในคลื่น 700 เมกะเฮิรตซ์และรองรับได้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดถึง 41 รุ่นด้วยกันทั้ง iOS และ Android ครับ Samsung น่าจะเป็นในรุ่นของ Galaxy Z Fold 2 5G ครับ Galaxy Note 20 5G Galaxy Note 20 Ultra 5G S21 5G S21 Plus 5G ครับ S21 Ultra 5G S20 FE 5G ครับ Galaxy A42 5G A32 5G Galaxy Tab S7 Plus นะครับ มาที่ฝั่งของ Apple บ้างก็คือจะเป็น iPhone 12 Pro Max 12 Pro 12 เฉยๆ แล้วก็ 12 mini ครับ Oppo ก็จะมี Find X2 Pro Find X2 Reno 4 Pro 5G Reno 4C 5G Reno 5 Pro 5G Reno 5 5G ครับ Realme 7 Pro 5G Realme X7 Pro 5G X50 5G X50 Pro 5G ครับ Huawei Mate 30 Pro 5G P40 Pro Plus 5G P40 Pro 5G P40 5G Nova 7 SE 5G Mate 40 Pro 5G MatePad Pro 5G Xiaomi Mi 10T 5G Mi 10T Pro 5G Redmi Note 9T 5G ครับ OnePlus OnePlus 8 Pro OnePlus 8 OnePlus Nord OnePlus Nord N10 OnePlus 8T Motorola Razr 5G Moto G 5G Plus สำหรับคลื่นความถี่ 700 เมกะเฮิรตซ์ของ dtac ก็สามารถใช้งานเครือข่ายทั้ง 5G และ 4G ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจ และสำหรับใครที่ใช้เครือข่าย dtac ก็ลองตรวจสอบกันได้นะครับและนี่ครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็นิ่งเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย